สวัสดีครับผม โอ้แล้วก็อยู่กับเกมนั่นนะครับ ชื่อว่าเกมรถถังนะฮะ อะไรอะเราไม่น่ามาเล่น รถไฟเลย ก็เล่นไม่เป็น ก็แอบมาดูก็ได้ แล้วเรา วันนี้ผมก็มีเครื่องซ่อมเลยนะตัวแรกเลย มันก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่จะรอโอ้โห เออตั้งแต่พันเดียวอยู่นี่แหละ ไม่มีทางหรอก โอ้โห ไม่มีทางจะทำได้ไอ้กาไอ้กา ฝากไว้ก่อนนะ ไม่เก็บตังค์ไว้ มันเอามาตัวบ้านนี้นี่แน่ แก นี่แก เด็ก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  โอ้ โหก็ต้องเป็นหนังนั้นเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนึง เออเครื่องซ่อมเต็ม บุญ โอ้ ไม่ถึงนี่ อ๋อ อ๋อ หัวหน้าบอส ยืนรอมาตั้งสองชั่วโมงแล้ว ไม่เสร็จชั่วโมง ก็ แต่ก็ไม่ขอหรอก นี่ ไอ้ที่ว่าเออไอ้ก็ไอ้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  โอ้โห มันจะตายตอนนี้นี่แน่ไป เอ็งทำโอ้เอ็งทำไม่ชอบเอือ โอ้ เตียอนุบาลขี้ไก่ โอ้ ไอ้แกก็รอไปอีกนานไหมเนี่ย หัวหน้าหัวหน้าครับเข้าเข้า ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง อ่าแค่อย่างนั้นไม่รู้ เราต้องใช้กำลัง อารมณ์โอ้โหโอ้โห แล้วก็ น้องอยากตายไป ฝาก ฝากต่อฝากกับตามเจ้านี่ต่อด้วย ปืนตึบต้องรอเต่า เออรอดีกว่าครับอย่าเอากัน อืม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ มัน ต้องต้อง โอ้ยมีห้ามโว้ย โอ้ยตื่นเต้นแล้วโว้ยเร็วโอ้โห ตายแล้ว เห็นไหมล่ะหัวหน้าครับ ที่หัวหน้าบอกว่าทำหน้าที่นี้ต่อการที่เนี่ยเริ่มเริ่มจำได้แล้วครับ ไปดีกว่าลาว่าคนนั้นแล้ว อืมขอบอกก่อนเลยว่า จัดการได้เนี่ยจะจัดการไม่ได้ อืม โอ้โห สุดยอด อืม นานเลยค่ะ นี่ รถถังตัวนี้ นี่ ต้นบ้า เอ๊ะ อืม มีสองตัว โอ้ อืมกิ้งก่า ถ้าของเรามีของพยายามจะต้องรู้ อยากจะซื้อของเนี่ยได้ไปล่า เจ้าคุณลุงขายแอปเปิ้ล จึงได้ไปล่าเจ้าคุณลุงขายแอปเปิ้ลไว้เนี่ย ผมก็หยุดล่า มาเป็น ที่ทำมาแอปเปิ้ลนะก็มาทำก็มาทำทำงานรถถังกันแหละ มองไม่นี่ เฮ้ย โอ้โห โอ้มันก่อนหน้าก่อน เดี๋ยวหัวหน้าครับ มันเข้ามาในสถานลับนะครับ ได้ครับทุกคน นี่ นะครับเข้ามาแล้วครับ ตามพวกเราได้เลยครับ เฮ้ยเห็นโลกเลยเห็นไหมเห็นโลก นี่นี่ นี่นี่หลุดโลกแล้ว ว่าเนี่ย โอ้โหสวยนะครับมันเริ่มกันเข้ามาได้แล้วครับ โอ้โหหัวหน้าครับตรงนี้มัน เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่าเราก็มาเลยแต่ว่าแล้ว หัวหน้าครับตอนนี้มันเริ่มเข้ามาแล้ว หัวหน้าครับ โอ้โหเราไม่ต้องใช้กำลังด้วยเนี่ย ใช้กำลังการใช้กำลังไม่ดี นี่เนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ถอย เรือฝากกัดการต่อด้วยหัวหน้าบอสสอง ไม่ใช่หัวหน้าบอสสามเออเฮือ ตึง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 เออจิบลายเปิดกล่องไอ้แดะ งานตัวงานตัวไม่เห็น เปิดกล่องเลยช่วยไปได้ตัวละครใหม่ แล้วก็เปิดกล่องอันนี้แล้วกันนะ เปิดเลยบอสเราเป็นเพชร เรียบร้อยโอ้โห อันนี้ผมเขาไปอัปเกรดตัวก่อนไปนะ โอ้มีจรวดใหม่ด้วยแกเดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้โหดกว่าตั้งเยอะเมียวเมียวเมียว อัปเกรด ตัวยังไม่ได้อัปเกรดบ้างเลย อัปเกรดบ้างหนึ่ง มันมันมากาก อยู่นะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ไปเลย อ่ะไม่ต้องกังวลและ น้องนี่ก็พาไปดูแบบว่าหัวหน้าบอสแล้วกันนะว่ามันมีหัวหน้าบอสอะไรบ้างอะ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเหมือน เออนี่นี่โอ้ยไม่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  no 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 ไปสุดโคตรนี่เน่โอ้โห มีตัวนี้แหละ เนี่ย อะจิ้วจิ้วจิ้ว ตีเด้จิ้วจิ้วจิ้วอะไรเฮ้ยไม่นะ ตอนนี้มันจะไปเข้ามาคือ โอ้โหไม่เหรียญมากแล้ว หัวหน้าครับ ตอนนี้เนี่ยมันเข้ามาแล้วครับมาแบบแล้วกันเองอืด โอ้โห บีกันเพียบเลยเนี่ยหัวหน้าครับวันนี้มันเข้ามาฐานลับแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลูกน้องของเรามันตายไปทั้งสองคนครับ ไรนี่ คือมันเข้ามาแล้วครับหัวหน้า ตอนนี้มันเดี๋ยวไว้ฐานลับเราอยู่ครับ อือหือ จำอยากกัดเสื้อได้จริงเลย นี่เนี่ย คือ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อยู่นะ ไม่ต้องสนใจว่าได้เก๋ เย่ นี่ในเกิดใหม่มีเพชร เสือนี่นะเขาเรียกนี่นะเขาเรียกว่า คนใช้เพชรเปลือง นี่แน่โอ้ นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่ โอ้โหนะครับมันเข้ามาแล้วทำอะไรโอ้โหนี่มันอยู่หน้าบอสตัวนี้ด้วยนี่หว่า มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก ปล่อยแสงนี้ไปไม่ขอร้องเธอได้โปรดได้โปรดได้โปรดเธอ ไม่นะ คือ อืมโอ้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 ยกินเหมือนรองเท้าตากแห้งเลย อืมพื้นบันได ไม่แห้งเลยเลยนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นเหมือนนี้เอาเอาเล่นไม่แล้วเล่นไม่ได้เนี่ย อืม ต่อไปเด้อก็พาไปดูหัวหน้าบอสอันอื่นต่อนะ อุ้ยเผลอใช้พลังมาอีกสวยแล้ววัด เอารีบไปรีบไปวิ่งวิ่ง อือหือวิ่งดิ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 นะ นี่มาตัวอะไรเนี่ย สงสารมันกระสอบที่เราเพิ่งกัดการมาเฮ้ย นี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย เราเล็กก็กระตายอยู่แล้วตอนนี้มันมาตัวอะไรกันอีกเนี่ย นี่เนี่ยโอ้โห มาตัวอะไรอีกเนี่ยแค่นี้แค่นี้ก็กระตายอยู่แล้วช่วยด้วย แค่นี้ก็ตายอยู่แล้ว เอ้ย นี่นี่ โอ้ย ตายเมตะกี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยวัด ลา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 โอ้วันนี้รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อืมไม่มีคน ไม่มีคน โอ้นี่นี่มีคนติ้ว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 อะไรเราฮะ รอบแรกเนี่ยอะคือ รอบแรกจะแกกระตายเดียว นะหาลาก่อน เออ ตายแป๊บ เกมใหม่ที่ว่าเกมใหม่เกมใหม่รถไถเหมือนกัน ก็มันจะโฆษณาอีกแล้วเหรอ มันโฆษณาเหรอเฮ้ยโฆษณาใหม่ โฆษณา โฆษณา ก็โฆษณาแล้วก็โฆษณา วัน เออทำช่าง ตอนเป็นพอบัตนาแบบนาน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  แหละอ่ะมาดูโหมดนี้กัน อันที่เป็นโหมดแบบเดิมใกล้ๆกับโหมดอันที่ผมเล่นไปฮะ อยู่ตรงชั้นล่างเลยนี่ชั้นล่าง ซึ่งผมก็พาไปดูแต่ ผมพาไปดูนี่กันของหน้าบอสแบบว่าพี่ไปเพียบ ได้ละ เล่นไปเล่นเล่นไปดีกว่า หัวหน้าบอสอันแรกเติงโอ้โหโหโหฉัน ทำมันต่อสู้กับตัวนี้เนี่ย โอ้ย นี่ไง เออฝาก ฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ยแกตายก็เถอะตายซะ ยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี แกเหรอ แหมยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละ แกก็ต้องตายอยู่ดีนะ เออ ทำไมตอนนี้มันกากขนาดนี้เนี่ยขอโทษ เพื่อนแกยอมแพ้แม่ ฉันละแล้วคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ยอมแพ้หรอไม่ยอมแพ้หรออุ้ยอุ้ยหลบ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 ได้หลบได้ นี่นี่เออคือกระสุนเผื่อไม่โดนฉัน ไม่เป็นไรฉันมาแล้วนี่ก็ตัวระเบิดจ้ะ ตัวระเบิดมาสู้แล้วดีเด้เอ้ยเอ้ย มันปล่อยระเบิดลูกใหญ่บ้าวะ เออฮือตายแป๊บ ไม่นะไม่นะนี่ก็เจอเนี่ยมันยังไงเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกล โอ้โหขนาดต้องติดปืนกลเลยเหรอ นี่นี่ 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 อ่ะเฮือ บายบาย เดี๋ยวนี้เนี่ยมาไงเฮลิคอปเตอร์ติดจรวดไม่เห็นก็มีจรวดตรงไหนแล้วโอ้ยแกมาขี้บอสตะกิ่งนี่นะครับว่าไม่ติดจรวดกันเราท่านติดจรวด อือหือ แล้วก็ไม่บอกนี่ไงโอ้โหจรวดโดนไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เอา ฝากคดีต่อด้วย ของนั่นแหละฉันเนี่ยบูเลเซอร์มาแล้ว โอ้ มันโหดเยี่ยมเหมือนกัน ฉันทำอย่างแพ้ เอ้ยเรื่องมาเริ่มลดแล้ว อืม เป็นตัวนี้แล้วก็ไม่ บอก โอ้โห นี่เนี่ยนี่เนี่ยไป ดีเลย นี่นี่ มีเงินสามร้อยสามมีเงินสามร้อยห้าหก เอาอีกแล้วตัวบอสตัวนี้มาอีกแล้ว นี่เนี่ย นี่ติ้ว ไม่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  นี่เนี่ย นี่เนี่ย เกลือ ตายไป เกลือ โอเคมาตามมาดูกันนะบอสตัวใหม่ได้ ผมก็พยายามอะนะเออใช่ อันนี้ผมพยายามที่สุดแล้ว ไม่งั้นถามว่าทำไมถามว่าไม่ อ่าได้อีกรอบนึงฮะ ซื้อมันเลยกันอุ้ย ซื้อมาเรียบร้อย ไปเลย หน้าบอสอันแรกก็เป็นตัวเดิมนะครับนี่ไงตัวเดิมเลย เอาวัวฝากไว้ก่อนเถอะ มันมันเพื่อนฉันมาแล้วเจ้า มาแล้วโอ้ย อือหือก็จะมามาโนเน่ดิ รู้สึก ไม่ไม่โอ้โหดังโดนอีกยังโดนอีก นี่นี่ โอ้ย นี่แน่ได้เงินมาเพิ่มเลย เดี๋ยวเกตตายซะเถอะโอ้โหทำไมพี่จมูกโด่งจังเลยจมูกเดี๋ยวนะทำไมจมูกมันโด่งแบบเหมือนแบบตัวยาวเลยเหมือนแบบ ปีน็อกปีโอเลยวะ มามาเหมือนแบบปีน็อกปีโอเลยวะ แบบปีน็อกปีโอเลย จมูกก็มาแบบพี่น็อกปีโอเลยวะจมูกมันเหมือนพี่น็อกปีโอเลย จมูกมันเหมือนพี่น็อกปีโอเลย ทำให้เจไปบอกตั้งแต่แรกก็ ไม่เป็นไรฉันมาแล้วย่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ผู้ที่อยู่รอดที่สุดก็คือฉัน อย่ากระเตอะนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่อ่ะคือ เอ๊ะ ไม่ไรฉันมาแล้วโอ้โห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  มาแล้ว จะ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อ๋อนี่นี่ ไม่จะกับเลยเด็ก ปกติเนี่ยผมอะเล่นในฮะแกตอนนี้เริ่มเล่นไม่ได้แล้ว นี่เนี่ย เอามันหายมาไหนนั่นอ่ะ นี่ นี่นี่เออคือทำไมทำไมยอมถอยหลังตั้งตั้งแต่แรก ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว โอ๊ยนี่ไงบัวยิงมาดินะเนี่ยจีนองยิงจรวดมัน อะจึบ อะโอ้โหลบจรวดได้ไปแต่แมทริกไปเลย ลบจรวดไปแต่แมทริก ไอ้ อือ อืม มาคือแต่เก็บ อะไรเลเซอร์มาอีกครั้งหนึ่ง ขอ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  ไม่เลเซอร์มันมาแล้ว บัวเด็กเก่งๆที่สุดคือผู้ที่อยู่รอด นี่นะ ส่วนแก แกไม่ได้อยู่รอดเป็นแบบเป็นพันปีหรอก ต้องอยู่รอดเป็นพันพันปีอยู่แล้วเพราะว่าแกนั่นแหละเป็นคนที่ กากที่สุด ที่ฉันเจอ เออตายแป๊บแอะ เฮ้ยฉันมาแล้วโอ้โหรอบนี้แกตายอีกครั้งนึงเนี่ยใช่ไหม โอ้โหจรวดไม่โดนไม่ใช่ ตรงนั้นมันไม่โดนวิ่งก่อนแล้วจะไม่อยากตายจะไม่อยากตายโอ้โหเลือดใกล้ เลือดใกล้หมดแล้ว นี่นี่ มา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  ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ขอไปนะครับที่พวกผมต้องดูโพนะว่าว่า ว่าจะมาชมไม่รู้ว่าว่า ปิด ไปไปดูดีกว่า ตายคือตาย กันเลยครับแป๊บนึง ผมขอสิ้นดีก่อน เดี๋ยวอะไรก่อนหลักมาแล้วโอเค ติ้ว ไปโลดเลยครับผมไปโลดไปโลดเลยครับไปโลดเลย นี่ไงมีกับตัวระเบิด โอ้ยโอ้โอ้ระเบิดตัว ตัวเล็กนี่เนี่ย นี่ไงเอาเกลือตาแป๊บแกเออแกเป็นคนที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า แกได้แดกกระทำฉัน อืมนี่เน่ดีนี่ดิเปิดระเบิดมาเฮ้ยนี่นะฉันฉันช่วยขากันแน่เนี่ยก็ช่วยฉันดิไม่เอาไประเบิด โอ้โห หัวหน้าครับตอนนี้มันเข้ามาฐานลับแล้วละครับ เอาเกลือ เอาคือ ฐานลับพวกเราอะก็มีเยอะก็ตามแกมันแข็งแกร่งกว่าเราครับ โอ้โห ก่อนน่ะ มันก็มันก็มาที่ฐานลับจริงๆด้วย นี่แกตายเถอะ อ่ะ นี่นี่โอ้โห ระเบิด แกสุดกูด ซ่อมซ่อมก่อน อืม เออยิงมันเลยยิงมันเลยนี่แน่ตายซะฮ่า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  เอ้ยนี่แน่ยิงเข้าไป นี่ไงแต่แกเจอดีแน่ นี่ นี่แน่ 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 แกตายต้องเถอะ หัวหน้าครับตอนนี้มันเข้ามาในฐานลับของเราครับ ไม่มันเข้ามาฐานลับของเราแล้ว นะครับตอนนี้มันเข้ามาฐานลับของเราแล้วโอ้แท้ก็รู้นะแกก็บอกอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยอือหือมันเข้ามาฐานลับเรานี่รู้สึกว่า ก็คือนี่แกใช้บอทนี่นี่แกใช้ นี่แกใช้วิญญาณอะไรวะเนี่ยนี่เนี่ยติดระเบิด โอ้ยระเบิดไม่เข้ามาหาฉัน น่าดีเนี่ยแก นี่เนี่ยคือตัวระเบิดได้หายไปจากโลกนี้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่เขาบอกเลยว่า บันไดพื้นเนี่ยน้ำมันไม่แห้งนะครับ อะไรนะ บันไดเนี่ยน้ำมันไม่แห้งนะ บันไดน้ำมันไม่แห้งนะโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยนี่แกใช้เวลาถอดวิญญาณเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะแล้วแกจะเอาไงต่อ คือ บอกว่าเอาไงต่ออืม ฉันเนี่ยเอาไงต่อดีงั้นเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ตึ๊บ เจอน้ำมันตายหรือเปล่า กระดึบกระดึบกระดึบไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับ กระดึบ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 กระดิบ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  มีคนอยู่คือ ตัดเล็บ ก็ก็ของกาก็คงจบเท่านี้ทีนะ งั้นเราก็จบเลยละกันไม่ใช่แค่เล่น ยังไม่จบ อืม ในนานนี้ผ่านก่อนเถอะ ในนานนี้ผ่านปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็เลยถ่ายคลิปแหละ ถ้าเกิด เอาละไปเลย นี่นี่ ใช่เลย อืมเออมันเข้ามาในฐานลับของเราแน่เลยว่ะ ตั้งลาก่อน นี่แน่ ติ้ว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 ฉีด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 น้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ นั่นมันไม่ใช่เรียกว่าฉีดน้ำเฟย เขาเรียกว่าบันไดพื้นเนี่ยไม่แห้ง โอ้โหมันไดพื้นมันไม่แห้งเหรอถ้ามันไม่แห้งง่ายไง ก็เพราะว่ามีคนเช็ดเท้าก็เลยน้ำมันก็เลยไม่แห้ง โอ้ยยังไม่ถึงตาวันนาบอสเด็ก กระต่ายอยู่แล้วสวยแล้วกระต่ายอยู่แล้ววะ กระต่ายอยู่แล้ว กะกะ กะทิ้งแล้วนะ นี่เนี่ย โอ้โหจรวดลบแบตเตอร์แมทริก อือหือจรวดเขามาสามารถระเบิดแบตเตอร์แมทริกแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยจรวดเยอะเกินไปมันก็ไม่สามารถระเบิดแบตเตอร์แมทริก นี่แน่ตายจ้ะ ถูกไหม ถูกไหม โอ้คือ เห็นไหมล่ะ เออไหลเออไหลลงมาสู่ข้าวสาลี อันนั้นคงต้องจบเท่านี้ทีนะ โอเค โอ้มามาอีกแล้ว ว่านะคือแบบว่ามันชอบมาตลอดเลยเนี่ยมันชอบมาตลอดเลย นั้นคงจบไปนี้นะ เอาละครับเอาแกเราเป็นตะคริว เป็นตะคริวเว้ย นั่นคงจบจริงนะ เอาละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ลืมกดไลค์กับกดกระดิ่งก็ด้วยนะครับผมเพื่อนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า